สวัสดีครับ The Better Outlook สัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันเรื่องคล้ายๆกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันเรื่องนักท่องเที่ยวจีนจะกลับมาเมืองไทยหรือเปล่านะครับ คล้อยหลังไปไม่กี่วัน ปรากฏว่ารัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินก็ประกาศนโยบายวีซ่าฟรีนะครับ ซึ่งมันก็สร้างความกังวลอีกระดับหนึ่งขึ้นมา แล้วก็สร้างประเด็นที่น่าสนใจ ขึ้นอีกระดับหนึ่งครับ มันน่ากังวลเรื่องอะไรนะครับ ก็ลองไปดูคลิปที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าคลิปนี้มันก็จะน่ากังวลยิ่งขึ้นเพราะมีข้อมูลที่เชิงลึกลงมาอีกนะครับ เรื่องที่จะพูดวันนี้นะครับ ผมสนใจนะครับ ผมตั้งประเด็นไว้ว่า เปิดประตูนรกจีนเทา ฟรีวีซ่า พาทะลักเข้าไทยนะครับ เพราะผมเชื่อว่าอย่างนี้ครับ ผมเชื่อว่าวีซ่าฟรีเนี่ย จะเปิดประตูของประเทศเราเนี่ยให้จีนสีเทานะครับ บุกประเทศไทย ไม่ต้องเชื่อแบบผมก็ได้ครับ แต่ผมเชื่ออย่างนี้ ผมเชื่อว่าไอ้วีซ่าฟรีเนี่ยนะครับมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดียังมีอยู่แล้วนะครับ แต่มันเป็นหน้าที่ของสื่อที่จะมองเห็นแง่มุมที่คนอื่นมองไม่เห็นนะครับ หรือแง่มุมที่มันจะเป็นคุณเป็นโทษของประเทศต่อประเทศนะฮะโดยเฉพาะเรื่องโทษเนี่ยซึ่งคนมักไม่เห็นนะครับ ผมเห็นว่า เราจะต้องระวังจีนเทาทะลักเข้าไทยมากขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับมันเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่า คนที่เราอยากจะได้นะฮะจะไม่มา แต่คนที่จะมาคือคนที่เราไม่อยากได้นะครับ นี่คือประเด็นหลักๆ 4 ข้อ ที่เชื่อมโยงจีนเทากับนโยบายวีซ่าฟรีนะครับ ข้อที่ 1 ผมเชื่อว่า วีซ่าฟรีจะทำจีนเทาทะลักเข้าไทยมากขึ้น เพราะตอนนี้นะครับจีนเมียนมาลาวร่วมกันกวาดล้างจีนเทาพอดีแล้วคนพวกนี้นะครับ น่าจะหนีมาอยู่ที่ safe zone นะครับคือประเทศไทยนะครับผมไม่ใช่คนเดียวที่กังวลเรื่องนี้นะครับเพียงแต่ว่าดีกรีความกังวลแล้วก็มิติความกังวลมันต่างกันแต่คิดคล้ายๆกัน ก็คือคนที่คิดเหมือนกันก็คือผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของไทยนะครับ ท่านกังวลคล้ายๆกันว่า นโยบายฟรีวีซ่าของเนี่ยจะทำให้ คนจีนนะสีเทาเนี่ยทะลักเข้าเมืองไทยมากขึ้นนะครับ นี่เป็นข้อแรกข้อที่2จีนเทาพวกนี้นะครับถูกเรียกว่าเป็นพวกฟาร์มหมา ความน่ากลัวของมันเนี่ยนะครับทำให้คนจีนไม่กล้ามาเที่ยวไทย เพราะกลัวว่าจะถูกจับไปเมียนมาหรือในลาว แล้วก็ทำงานเป็นทาสในฟาร์มหมาพวกนี้นะครับ ข้อที่3ตอนนี้นะครับปฏิกิริยาล่าสุดของคนจีนนะครับหลังจากมีการประกาศ ฟรีวีซ่านะครับ คนจีนในโซเชียลเน็ตเวิร์กบอกว่า ไม่ยอมมาไทยแม้จะให้วีซ่าฟรีๆนะครับนี่เป็นปฏิกิริยาคล้ายๆกับคลิปที่แล้วนะครับซึ่งผมอ่านให้ฟังว่า มีคนจีนคิดอย่างนี้เหมือนกันตอนนั้นยังไม่ประกาศฟรีวีซ่านะครับมีแต่ข่าวแว่วๆตอนนี้ประกาศแล้วนะครับปรากฏว่าคนจีนบอกว่าให้ฟรีๆก็ไม่มาเหมือนเดิมนะครับเพราะบางคนบอกว่ากลัวที่จะถูกจับมาเมืองไทยแล้วก็ถูกจับต่อไปที่ฟาร์มหมาที่เมียนมานะครับ ข้อ 4 ดังนั้นแล้วเสียงเรียกร้องจากคนจีนในตอนนี้นะครับไม่ใช่ฟรีวีซ่าวีซ่าฟรีไม่ใช่อะไรพวกนี้ทั้งนั้นนะครับแต่สิ่งที่คนจีนต้องการคือต้องการให้ไทยรับประกันว่าพวกเขาจะมาไทยแล้วไม่ถูกจับตัวไปที่ฟาร์มหมาอย่างแน่นอน ดังนั้นนะครับอย่างน้อยมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะครับที่คุณเศรษฐาในฐานะนายกรัฐมนตรีจะต้องไปจีนด้วยตัวเองนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจ อันนี้คือประเด็นหลักๆนะครับ แต่ว่ามันมีประเด็นที่จะต้องลงลึกลงไปอีกนะครับ เรื่องที่ลึกกว่านั้นเนี่ยนะครับเราจะมาลงรายละเอียดเป็นข้อๆนะครับซึ่งเป็นข้อสังเกตของผมนะผมตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนี้นะครับ อย่างที่บอกไว้ให้ตอนนี้จีนนะฮะเป็นเจ้าภาพร่วมกับเมียนมาลาวร่วมถึงไทยนะครับ ปราบแก๊งจีนเทาโดยรอบประเทศไทยล่าสุดนะครับลาวส่งพวกจีนเทาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้จีนไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้สักสัปดาห์นึงเนี่ยเมียนมาก็ส่งจีนเทาให้จีนนะครับเป็นจีนเทาแถบชายแดนตอนเหนือๆครับส่งไปให้จีนเชือดนะครับที่เมียนมานะครับถูกจับล็อตแรกไป269ราย ล่าสุดนะครับกวาดไปได้ 1,207 รายนะครับส่วนที่ลาวเนี่ยฮะกรณีล่าสุดเนี่ยส่งจีนเทาให้จีนไป179รายนะครับ คนไทยเนี่ยไม่ค่อยรู้จักจีนเทาใน พม่านะครับในลาวเราจะรู้จักจีนเทาในประเทศเราเองซึ่งผมคิดว่าก็รู้จักไม่ดีพอเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเทาเรื่องดำนะครับสิ่งที่เรารู้เนี่ยเรารู้จากคนไม่กี่คนนะครับดังนั้นผมจะมาเล่าให้ฟังก่อนก็แล้วกันในแง่มุมของต่างประเทศคือจีนเทาในเมียนมาซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้จีนไม่คนจีนนะไม่มาเมืองไทยนะครับ จีนเทาในเมียนมานะครับแล้วก็รวมถึงในลาวนะครับ จีนเทาพวกนี้นะครับคนจีนเรียกว่าเป็นพวกโกฉ่าง โกฉ่างในภาษาจีนแปลว่าฟาร์มหมานะครับ พวกนี้นะครับจะล่อคนจีนด้วยกันมาติดกับนะครับ ผู้ชายเนี่ยจะส่งไปทำงานพวก call center นะครับถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวเอาไว้ ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะถูกบังคับให้ขายตัวนะครับบางครั้งเนี่ยก็ถูกบังคับให้เป็นแรงงานทาสอะไรต่างๆนานานะครับใครไม่ทำตามก็จะถูกลงโทษ ตอนนี้ในจีนนะครับกลัวพวกโกฉ่างหรือพวกฟาร์มหมาเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะฟาร์มหมาที่เมียนเป่ยเมียนเป่ยแปลว่าเมียนมาตอนเหนือนะครับเมียนมาตอนเหนือเนี่ยเป็นจุดที่มีการปกครองแปลกๆนะครับไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็คือเป็นเขตปกครองของกลุ่มติดอาวุธที่เป็นอิสระจากกองทัพเมียนมาหลายกลุ่มนะครับเช่นพวกว้าและพวกโกกั้งนะครับ พวกนี้นะครับแม้จะเป็นชนกลุ่มน้อยแต่ก็ใช้ภาษาจีนในการติดต่อสื่อสารนะครับเป็นภาษากลาง แล้วก็มีเมืองนะครับเป็นเมืองหลวงที่เจริญรุ่งเรืองเพราะว่านะมีธุรกิจสีเทาทั้งหลายอย่างเช่นธุรกิจยาเสพติด ธุรกิจการพนันนะครับและธุรกิจฟาร์มหมานะครับฟาร์มหมาก็ครอบคลุมทั้ง call center ค้ามนุษย์นะแล้วก็ธุรกิจค้าประเวณีโดยการล่อลวงคนมานะครับ ตอนนี้ครับตามเว็บไซต์และโซเชียลของจีนนะครับเต็มไปด้วยเรื่องเล่าเกี่ยวกับชีวิตของคนจีนที่ถูกล่อลวงไปเป็นทาสที่นรกบนดินในฟาร์มหมาเหล่านี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับมันมีตัวอย่างเยอะมากผมจะยกตัวอย่างเดียวเช่นในเว็บยอดนิยมของจีนก็คือเว็บหวังอี้หรือว่า NetEase นะครับ เผยแพร่บทความเรื่องผู้หญิงหลายหมื่นคนถูกขังอยู่ในฟาร์มหมาตอนเหนือของเมียนมา ที่ซึ่งพวกเธอถูกกักขังทำให้เชื่องและกลายเป็นสุนัขนะครับอยู่ในความทุกข์ทรมานนะครับมันอาจจะเป็นคำที่ดูเว่อร์ๆไปหน่อยนะครับผมให้ลองฟังดูก็แล้วกันนะครับว่าเขาเขียนยังไงครับบทความนี้นะครับ เล่าประสบการณ์ของสองสามีภรรยาที่ประสบปัญหาการเงินแล้วก็ถูกหลอกลวงง่ายๆให้เชื่อว่านะครับมีการลงทุน ที่มันน่าจะได้ประโยชน์โพดผลมากมายในเมียนเป่ยหรือว่าเมียนมาตอนเหนือนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังให้คร่าวๆก่อนนะครับว่าบทความนี้เขียนว่ายังไงนะครับเพราะว่าบทความนี้ค่อนข้างยาวนะครับเล่าประสบการณ์สองผัวเมียนี้นะครับ เขาเล่าว่านะครับเนี่ยเป็นคำบอกเล่าของสองผัวเมียนะครับบอกว่าหลังจากลงรถบัสหลี่หมิงและเสี่ยวลี่ก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ สถานที่แห่งนี้รกร้างและห่างไกลเกินไปจริงๆแต่อย่างไรก็ตามก่อนที่จะหารถและกลับมาได้ก็มีคนกลุ่ม หนึ่งรีบวิ่งออกมาจากมุมถนนทำให้สองคนตกตะลึงนะครับแล้วก็คนพวกนี้ก็บังคับให้ ทั้งสองคนเข้าไปในรถนะครับ ในรถนั้นทั้งหลี่หมิงและเสี่ยวลี่นะครับสองสามีภรรยาถูกสวมหน้ากากเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนอกหน้าต่างรถ นี่เป็นการพบกันครั้งสุดท้ายระหว่างหลี่หมิงและเสี่ยวลี่ก่อนที่พวกเขาจะถูกพาไปยังสถานที่ต่างกันนะครับแม้ว่าจะถูกพาไปสถานที่ต่างกันนะครับ แต่ความทารุณนะครับความเจ็บปวดนะครับแบบเดียวกันกำลังรอพวกเขาอยู่ นี่เป็นประสบการณ์ของหลี่หมิงนะครับหลี่หมิงเล่าว่าหลี่หมิงเห็นเหยื่อจำนวนมากถูกขังอยู่ในกรงเหล็ก ร่างกายของพวกเขาเต็มไปด้วยบาดแผลต่างๆเห็นได้ชัดว่าพวกเขาถูกทรมานถูกทารุณกรรมอย่างไร้มนุษยธรรม สมาชิกนะฮะหรือกลุ่มพวกหมาก็คือพวกจีนเทานะครับติดอาวุธนะครับด้วยไม้และอุปกรณ์ไฟฟ้าช็อตลงโทษอย่างไร้ปราณีนะครับอย่างโหดร้าย ต่อผู้ที่ไม่เชื่อฟังนะครับกลุ่มผู้ที่มีบังคับบัญชาเหนือพวกเขาและพยายามหลบหนีจากสถานที่อย่างนี้นะครับ บทความนี้ยังกล่าวต่อไปว่านะครับ ถ้าเรื่องของหลี่หมิงว่าโหดร้ายแล้วนะครับเรื่องของเสี่ยวลี่ก็คือนรกอย่างแท้จริง เพราะมันคือฟาร์มฝึกหมาแห่งเมียนมาตอนเหนือ เหยื่อผู้หญิงหลายพันคนถูกกักขังอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับผู้หญิงเหล่านี้ได้รับการปฏิบัติเหมือนสุนัข พวกเธอถูกบังคับจำคุกถูกทรมานตกเป็นทาสไม่รู้จบสิ้น และใช้ชีวิตอยู่ภายใต้การปกครองแห่งความหวาดกลัวตลอดทั้งวันทั้งคืน เรื่องแรกก็คือพวกเธอพูดไม่ได้ ไม่สามารถพูดภาษามนุษย์ได้นะครับทำได้เพียงส่งเสียงครวญครางนะฮะและเห่าเหมือนสุนัขเท่านั้นเมื่อมีคนฝ่าฝืนกฎเธอจะรับการตอบสนองด้วยความทรมานอันเจ็บปวดนะครับนี่เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับซึ่งยืนยันไม่ได้นะครับว่าเป็นเรื่องจริงนะฟังดูอาจจะเป็นเหมือนละครนะครับ แต่ความน่ากลัวของมันเนี่ยทำให้คนจีนไม่กล้าเข้ามาเมืองไทยนะครับนะเรื่องราวพวกนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะว่ายืนยันไม่ได้นะครับบางคนจีนบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องที่อาจจะแต่งขึ้นมาเพื่อทำให้คนกลัวหรือว่าอาจจะแต่งขึ้นมาเพื่อแก้ต่างให้บางคนซึ่งถูกล่อลวงไปนะครับแล้วพยายามหาเรื่องเขียนให้มันดูน่ากลัวอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ อิทธิพลของมันเนี่ยของเรื่องราวประเภทนี้เนี่ยทำให้คนจีนไม่กล้ามาเมืองไทยนะครับ รวมถึงประเทศลาวด้วยเพราะกลัวจะถูกจับตัวไปเมียนมาหรือในลาวเพื่อเป็นทาสฟาร์มหมาพวกนี้นะครับ บทความนี้บอกว่าผู้หญิงผู้ชายที่ถูกลวงหลอกไปนะครับถูกบังคับไปเป็นหมานะฮะหรือว่าภาษาจีนเรียกว่าโกนะครับ คำนี้นะครับว่าหมาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้แปลว่าถูกบังคับให้ มีชีวิตเยี่ยงสุนัขอย่างเดียวนะครับมันยังหมายถึงว่าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาธุรกิจพวกนี้มันเป็นหมาที่ดุร้ายนะครับ มันจึงถูกสมควรถูกตอนให้สิ้นซากนะครับเพราะมันเป็นหมาไม่พอนะครับมันยังบังคับให้คนอื่นเป็นหมาไปด้วยนะครับ อันนี้แหละครับอาจจะเป็นเหตุให้เกิดการกวาดล้างครั้งใหญ่นะฮะที่เมียนเป่ยหรือเมียนมาตอนเหนือและประเทศลาวในเวลานี้ครับอย่างไรก็ตาม การกวาดล้างครั้งใหญ่นี้นะมันมาประจบพบเจอพอดีกับการที่ไทยมีวีซ่าฟรีให้จีนนะแล้วมันมีปฏิกิริยาแน่นอนนะครับ ต่อไปนี้เป็นคำถามและความกังวลของผม ก็คือการไล่ล่าแก๊งหมาจีนเทาพวกนี้ มันจะทำให้หมาพวกนี้นะครับหรือเจ้าของฟาร์มหมาพวกนี้หนีเข้ามาไทยมากขึ้นหรือเปล่า คือผมไม่อยากจะโทษเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของเรานะครับในตอนนี้แต่ว่าวงการตำรวจไทยตอนนี้มีกรณีอื้อฉาวพอดี เรื่องพัวพันผู้มีอิทธิพลและโลกสีเทานะครับ ถาม คำถามก็คือเราจะนิ่งนอนใจไหวไหมนะครับถ้าตำรวจรวมถึงนะฮะ หน่วยงานเกี่ยวกับการตรวจคนเข้าเมืองนะครับซึ่งอยู่ในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนกันนะครับ ยังไม่สามารถทำให้ประชาชน ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับแม้แต่คนไทยเองก็กังขานะครับความน่าเชื่อถือของตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับตำรวจ ไม่ต้องถามเลยว่าคนต่างประเทศ ซึ่งได้ยินเรื่องราวที่มันน่ากลัวเนี่ยจนดูเหมือนไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงเนี่ยเขาจะเชื่อเราไหมนะครับ ผมจะย้อนให้ฟังนะครับความไม่น่าเชื่อถือ ก่อนหน้านี้นะครับธันวาคมปีที่แล้วนะครับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ นะครับถ้าจำกันได้เคยอ้างว่ามีตำรวจนะครับของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยหรือสตมนะครับ คอยอำนวยความสะดวกให้กลุ่มทุนสีเทานะครับคุณชูวิทย์ยังเปิดหลักฐานด้วยนะมีการจัดตั้งอย่างงู้นอย่างนี้นะครับอำนวยความสะดวกให้จีนเทาเข้ามา ในเมืองไทยโดยผิดกฎหมายแต่ว่าดูเหมือนจะถูกกฎหมายนะครับตอนนั้นนะครับ พลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับก็ออกมาชี้แจงข้ออ้างของคุณชูวิทย์นะครับ ซึ่งผู้บัญชาการตม.ก็แจ้งไปแล้วนะครับว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับมาถึงเดือนกันยายนปีนี้ 2566 นะครับ พลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์นะครับผบ.ตม.ผบ.สตม.นะครับก็แสดงความกังวลอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่บอกไว้ก่อนนี้ก็ว่านโยบายฟรีวีซ่าวีซ่าฟรีเนี่ยของจีนนะครับต่อให้คนจีนนะครับ มันอาจจะทำให้จีนเทาทะลักเข้ามาในไทยมากขึ้นนะครับนะโดยตอนนี้เนี่ยสตม.นั่นเนี่ยก็เตรียมพร้อมแล้ว เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ตามด่านต่างๆนะครับตามด่าน โดยเฉพาะเนี่ยนะฮะ น่าจะรวมถึงด่านตามชายแดนเมืองไทยนะครับ ไอ้ท่าทีเนี่ยนะครับก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีหรือสัญญาณที่น่ากังวลกันแน่นะครับมันมีอีกสัญญาณหนึ่งที่น่าคิดเหมือนกันก็คือ ที่ดินเนี่ยในจังหวัดภูเก็ตเนี่ย มันแพงขึ้นทันทีนะครับหลังมีการประกาศฟรีวีซ่านะครับ ซึ่งเราต้องไม่ลืมนะครับว่าภูเก็ตเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในอาณาจักร จีนเทาของผู้ชายที่ชื่อว่าตู้ห่าว นะครับ แล้วเรื่องนี้ก็ต้องฝากนายกรัฐมนตรีนะครับคุณเศรษฐาทวีสินนะซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีที่คุมทั้งเรื่องคลังเรื่องเศรษฐกิจเรื่องตำรวจอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องจีนเทาอย่างบังเอิญแท้ๆเลยนะครับ คุณเศรษฐาเนี่ยนะครับก็ต้องไปเมืองจีนเพื่อจะ เชื้อ เชิญนะครับเชื้อชวนนักท่องเที่ยวด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าก็ต้องรอกันไปนะครับ นายกก็ต้องเป็นเจ้าภาพเองนะครับเพราะรับหน้าที่ขนาดนี้แล้วนะครับ แต่มันก็ยังหมายความว่าความรับผิดชอบมันหนักอึ้งไปด้วยนะครับนี่ไม่ใช่โจทย์ง่ายๆเลยนะเป็นโจทย์ใหญ่ทีเดียวนะครับผมคิดว่าภาคธุรกิจก็คาดหวังกับคุณเศรษฐามากพอสมควรเพราะว่านี่ก็คือ ไม้ตายสุดท้ายแล้วในการหาเงินเข้าประเทศนะครับแต่โอกาสที่ผมมองนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วผมมองว่ามันลิบหลี่เหลือเกินนะครับมันลิบหลี่ยังไงผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่ง หลังจากมีการประกาศ วีซ่าฟรีนะครับผมเข้าไปอ่านความเห็นของชาวจีนในโซเชียลเน็ตเวิร์กของชาวจีนก็คือเวยปัวนะครับท่าทีล่าสุดของคนจีน นะครับ จาก account ข่าว จงไท่หวนชิวซื่อจุนนะครับ จื่อซุ่นนะครับ รายงานว่านะครับเมื่อวานนี้ที่ประชุมครม.ไทยนะมีมติให้มีวีซ่าฟรีนะครับแล้วก็มี คนจีนก็มาแสดงความเห็นมากมายมหาศาลนะครับผมจะ อ่าน top comment ให้ฟังนะครับซึ่งมีคนไลค์หลายพันคนนะครับ top comment เขาว่าอย่างนี้นะครับซึ่งน่าจะเป็นตัวแทนคนจีนได้ระดับหนึ่งเลย top comment ว่านี้ ถึงอย่างนั้นก็ไม่ไปสั้นๆเลยครับความเห็นนี้ 3,000 ไลค์ อีกความเห็นรองลงมาระดับพันไลค์กว่าไลค์เหมือนกันบอกว่าฟรีหมดก็ไม่ไปยกเว้นวีซ่าภาษาอะไรนะครับ อีกความเห็นหนึ่งความเห็นอันดับ3 top comment บอกว่า แล้วจะถูกพาไปที่ KK หยวนชีหลังจากลงเครื่องบินหรือเปล่า ไอ้ KK หยวนชีต้องอธิบายก่อนนะครับ KK หยวนชีหยวนชีเนี่ยหมายถึงว่าหยวนใช่ไหมแปลว่าสวนหยวนชีก็เขต คิดว่าเป็นเขตอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้นะเรียกว่า KK นะครับหรือว่าบางทีก็เรียกว่า AA นะสวน AA Park นะครับผมเรียกอย่างนี้ก็แล้วกัน KK Park AA Park มันเป็นพื้นที่ที่พวกจีนเทานะครับปฏิบัติการอยู่ที่เมืองเมียวดีนะครับประเทศเมียนมาตรงข้ามกับ แม่สอดจังหวัดตาก เขตแห่งนี้นะครับถูกกล่าวหาว่าเป็นแหล่งค้ามนุษย์เป็นแหล่งค้าอวัยวะนะครับ เป็นแหล่งบังคับฉ้อโกงทำพวก call center อะไรต่างๆนานานะครับ ว่ากันว่าอยู่ที่ใกล้แม่น้ำเมยนะครับติดชายแดนไทยใช้เวลาขับรถประมาณ12นาทีจากสนามบินแม่สอดประเทศไทย ขนาดนี้แล้วครับไม่ต้องถามเลยว่าไอ้ KK หยวนจีนะครับที่ทำให้คนจีนเนี่ยขวัญผวาและกลัวว่ามาเมืองไทยแล้วชีวิตจะวิบัติไปด้วยนี่นะครับ เป็นเหตุให้เราจะต้องไปแก้ปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือของประเทศเรานะครับ เอาแค่นี้ก็พอแล้วครับแค่เพจนี้ก็เห็นภาพคร่าวๆแล้วว่าคนจีนคิดยังไงนะครับจะมาไหม วีซ่าฟรีจะลงเอยแบบไหนนะเห็นภาพคร่าวๆแล้วนะครับ แล้วผมจะอ่านความเห็นของคนจีนก่อนหน้าที่มีการประกาศวีซ่าฟรีให้ฟังนะครับซึ่งตอนนั้นมันมีข่าวระแคะระคายมาแล้วว่าไทยจะใช้นโยบายนี้ปรากฏว่านะครับปฏิกิริยาก็ไม่ได้ต่างกันอย่างเช่น account เวยข้านเตียนนะครับในเวยป๋อตั้งคำถามให้คนมาโหวตกันเล่นๆตั้งคำถามว่าการยกเว้นวีซ่าของประเทศไทยน่าสนใจสำหรับคุณหรือไม่นะครับมีคนเข้ามาร่วมโหวต106 คนนะครับผลปรากฏว่า 31 คนเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ 31% นะครับบอกว่าน่าสน แต่มีมากถึง 75% บอกว่าไม่สนมีวีซ่าฟรีก็ไม่สนไม่มานะครับอันนี้ก่อนหน้าประกาศวีซ่าฟรีซึ่งผมคิดว่าหลังประกาศแล้วก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับ ในความเห็นในเวยป๋อที่ชื่อว่าเฉิงกวงซีนะครับนะ มีความเห็นบอกว่าอย่างนี้นะครับเรื่อง หารือกับเรื่องวีซ่าฟรีบอกว่า จะต้องใส่ใจเรื่องความปลอดภัยเมื่อไปประเทศไทยเขาคุยกันอย่างนี้นะครับ อีกคนบอกว่าเมื่อก่อนอยากไปแต่ตอนนี้ไม่กล้าแล้ว นะฮะ อีกคนบอกว่าไปเมืองไทยของแพงมากเลยไม่มีอะไรถูกอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งครับคนจีนนอกจากคุยกันเรื่องว่ากลัวโดนจับไปค้าไตโดนไปเป็นทาสเป็นหมาเงี้ยนะครับบอกว่าเมืองไทยไม่ได้ถูกนะครับอันที่จริงแล้วเนี่ยก็เป็นความเข้าใจผิดๆเหมือนกัน อีกคนบอกว่า จีนเทาจำนวนมากจะใช้เป็นสถานที่ทางผ่าน อันนี้มองเหมือนตาเห็นนะฮะมองคล้ายๆกับที่ผมมองแล้วก็สตม.ท่านมองว่า ไอ้วีซ่าฟรีเนี่ยนะครับระวังให้ดีมันจะเป็นการเปิดประตูให้จีนเทาเข้ามาใช้ไทยเป็นทางผ่านหรือว่าใช้ประเทศไทยดักคนจีนที่เข้ามาในไทยเนี่ยแล้วก็ลากตัวไปเมียนมานะฮะถ้าสมมติข่าวลือเป็นความจริงนะครับ ความเห็นนี้ก็สะท้อนสิ่งที่ผมพูดไว้ตั้งข้างต้นนะครับว่าไอ้เรื่อง การกำจัดจีนเทาเนี่ยนะเป็นภารกิจสำคัญพอๆกับให้วีซ่าฟรีนะครับ เอาละครับปิดท้ายด้วยท่าทีของสถานทูตจีน ซึ่งผมคิดว่า ต้องดูกันให้ดีๆแล้วล่ะครับว่าท่านทูตหมายความว่าไงนะครับ มีข่าวว่านะครับ ว่า Facebook ของสถานทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับ ได้มีท่าทีนะครับของโฆษกสถานทูตจีนเกี่ยวกับกรณีที่รัฐบาลไทยประกาศนโยบายฟรีวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวจีนนะครับ บอกว่าชาวจีนชอบมาท่องเที่ยวในไทยนโยบายฟรีวีซ่าของรัฐบาลไทยจะอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวจีน แล้วก็จะเอื้อประโยชน์ต่อการพัฒนาธุรกิจท่องเที่ยว และการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทย เราชื่นชมนโยบายนี้และยินดีจะให้ความสนับสนุนที่จำเป็น แต่โฆษกสถานทูตจีนประจำประเทศไทย ก็ยังขอให้รัฐบาลไทยเพิ่มการดูแลสวัสดิภาพนักท่องเที่ยวจีน โดยระบุว่า ในขณะเดียวกันเราก็หวังว่าฝ่ายไทยจะให้บริการด้านการท่องเที่ยวที่ปลอดภัยและดีขึ้น สำหรับนักท่องเที่ยวจีน ท่านทูตนะฮะโฆษกนะฮะโฆษกสถานทูตว่าอย่างนี้นะครับ ผมว่าท่านก็ห่วงของท่านนะครับ แต่ทำไมท่านต้องห่วงถึงขนาดนี้ทั้งที่ทูตประเทศอื่นก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรขนาดนี้ มันน่าคิดไหมครับ